สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่กับช่อง พาระสตูดิโอครับวันนี้เรามาอยู่ที่เลาะแดกสะแตกมั่ว อี พี สองครับอยู่โรงเรียนครับนี่มากินลูกชิ้นครับลูกชิ้นโรงเรียนครับ มามา อ่าไปดอกอ่าไปดอกไปดอก
โอ้ย บ้านบ่เคยกิน
อืม
มันมีเครื่องกูแทรกเข้าไปข้างในดอก
มามา จับจับจับ อ่ะ ลูกชิ้นโรงเรียนแซ่บจับครับ สอบอากาศหนาวครับ เบิ่งมันเลยครับเบิ่งมัน อืม โอ้โหครับโอ้โหมาครับพี่น้อง อืม นะครับพัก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 น้อง ปั๊บผักแถม ครับรอแดกแต่มั่ว
แถมแม่งบอกผักกาดกับแตงกวา
อีพีสองครับ อันนี้อันนี้อันนี้สาวสาวมิวครับสาวมิว
โอ๊ย
สาวมิวว่าครับ
กูว่าเขาดีกว่านะ
ครับผม ไปติดตามต่อใน YouTube นะครับผมครับอ่า อืม ห้ามหมดตัวพี่น้อง
ปานกีดังเด้
ห้ามหมดตัวห้ามหมดตัว
โอ้โหก็บ่เห็น
ครับป้าน้ำจิ้มไป อืม
คือไปหาเนี่ยแต่
ไปแล้ว ครับไปครับอืมเนี่ย
ใจมึงบอกว่าถองที่ไป
จับแห้งจับแห้งเพื่อนไป
มึงก็บอกมันถองแน่ฟังมันหลุดเรียง
ผักเบอร์ครับพี่น้อง มาตาลูกศิษย์ข้ามปมนี่ ไปน้อง มาปมกันครับ หิวเขาเลยครับพี่น้อง
กูลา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 พี่ใส่
อ่า ไปมาหนึ่ง โอ้ โอ้ย นี่ครับนี่ครับไม่ไก่รอแดกสแตกหมวนกันยังไงล่ะวุ่นวายเนาะ
กับหัวเสือกูลามันนางเหรอซู
อืม
กูดีโดน ที่เล็กอีนี่ยังแหน่
แม่งเลยออกออกเลยครับพี่น้อง ออกออกผมเลย ไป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 
นั่นแหละติดตามได้นะคะ
โอเคครับทำไรครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ